ผืนที่6ต่อเลยนะคะ ผืนนี้นะคะเป็นลายน้ำไหลค่ะ ชื่อลายน้ำไหลนะคะ เครือตัวเดียวกันนะคะกับผืนที่5นะคะ คือ จะเป็นการมัดหมี่ที่เหลือๆนะคะ แล้วก็เอามาทอเป็นลายน้ำไหลแบบนี้นะคะ ก็ สวยอีกแบบหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็เหมือนกับเวลาใส่แล้วนะคะ จะทำให้มีความสูงโปร่ง เพราะว่าเป็นลายน้ำเป็นทางแนวตรงอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แล้วแต่ว่าเนื้อผ้าเนี้ยนะคะ ก็ไม่ต่างกันจากคลิปก่อนนี้นะคะ หนามากค่ะ ฝีมือการทอก็เยี่ยม ก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แต่ผืนนี้ไม่มีหน้านางนะคะพี่ๆ แล้วก็แต่ดูในลักษณะ ของลายในแต่ละลายที่เป็นทางนะคะ จะสวยงามมากเลยค่ะ นะคะ ผ้าหนา ฝีมือก็อันเดียวกันเลยค่ะ พี่คนทอคนเดียวกันนะคะ ก็ไม่ได้พูดอะไรมากนะคะ ถ้าพี่ๆชอบก็ลองดูรายละเอียดของลายของสีดูนะคะ แล้วก็ถ้าสนใจก็พิจารณาดูอีกทีหนึ่งนะคะ ราคาจะก็ติดไว้อยู่ในนี้อยู่แล้วนะคะ เบอร์โทรตามนี้เลยค่ะ ถ้าสนใจนะคะ ทักได้เลยนะคะพี่ๆจ้ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ